ทั้งเปลี่ยนนะครับไม่อาจเปลี่ยนใจนะฮะ
สวัสดีครับ
ให้นะครับทั้งรักทั้งเกลียดทั้งขี้เกียจและหนหวยนะครับผม
วันนี้ มานั่ง
อ่ะงั้นก็
ร้านอาหารเพื่อชีวิตเดอะป๊อป
มาด้วยของพี่เจเพลงสากลอ่ะก่อนอื่นมาฟัง
อำเภอชุมแพ น้องสาวเขามาหาจากอุบล
ครับพี่โก
ชื่อน้องเมย์ เมย์พี่ขอดูหน้าหน่อย เปิดดีๆหน่อย
ผู้บ่าวสากลครับ
เลย ต้องพาน้องมานั่งกันนิดนึงสังสรรค์
ขอบคุณมาฟังครับเพลง
น้องเขา น้องเขาอะครับน้องเขาภาษาใต้เขาว่าไม้พั่วไม้พั่วดีอะ
ตาม
แต่ว่า ผม ผมนั่นเหรอ
บทเพลงเก่าๆของเรา
ผมมันเมียเป็นโหลครับ
นะครับผมฟังเพลง สากลสากล
เลยนั่งกินเหล้าโอ้โหนี่กลับหมดไปเยอะเลยเนี่ยครับ เอ๊ะถ้าผมลงวันนี้ผมภาพพจน์เสียหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าคนเรานะ เอาความเป็นจริงดีกว่าใช่ไหมครับ แล้วก็เลยนั่งกินเหล้า เหล้าก็มีเนี่ยครับ อ๋อ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มคบผู้ชายอยู่ เขามีกิ๊กเขามา เราก็ดีใจกับน้องนุ่งแต่มันจะมีผัวสักทีหนึ่งอะ ครับอ่าจะเห็นหน้าผมใช่ไหมครับ เดี๋ยวจัดให้ครับนี่หน้าผมครับ ผมชยาเพิกชุมแพนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ